Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของปืนลมรัสเซียรุ่นหายากและคลาสสิก ที่นักสะสมทั่วโลกต่างตามมาหาเพราะทั้งดีไซน์ความทนทานและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแบบที่ปืนลมจากประเทศอื่นไม่สามารถเลียนแบบได้ ใครที่ชอบงานแนววินเทจกลิ่นอายยุคสงครามเย็นและเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมบอกเลยว่าคลิปนี้ตอบโจทย์สุดๆ เริ่มกันที่ภายนอก Exterior ปืนลมรัสเซียส่วนใหญ่จะออกแบบด้วยโครงเหล็กแทบทั้งกระบอก ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ไอ แซด เอช ไบคาวหรือรุ่นสปอร์ตคลาสสิกต่างๆ จะให้ความรู้สึกแน่นหนาและแข็งแรงแบบโซเวียตแท้ๆงานไม้ที่ใช้ทำพานท้ายมักเป็นไม้บิชอหรือไม้พื้นเมืองของรัสเซีย ลวดลายเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ความรู้สึกตอนจับคือ หนักแน่นและมั่นคง มากกว่าปืนลมสมัยใหม่ที่เน้นความเบา ซึ่งนี่แหละคือความคลาสสิกที่นักสะสมหลงรัก เมื่อพูดถึงภายใน Interior Mechanic จุดเด่นของปืนลมรัสเซียคือโครงสร้างแบบตรงไปตรงมา ไม่มีระบบซับซ้อนเกินจำเป็นรุ่นสปริงเกอร์อย่าง ไอ แซด เอช สามสิบแปด และ ไอ แซด เอช หกสิบเอ็ด มีลูกสูบใหญ่สปริงแข็งแรงและรางไกที่แม่นยำทำให้การซ่อมการอัปเกรดและการบำรุงรักษาทำได้ง่ายมากส่วนรุ่น พี ซี พี คลาสสิกอย่างอนุกรม ยุนเกอร์ หรือ ไบคาว เอ็ม พี Series จะใช้ระบบวาล์วที่แข็งแรงออกแบบเพื่อใช้งานในสภาพอากาศหนาวจัดทำให้ความเสถียรดีมากแม้ใช้ในอุณหภูมิต่ำ ด้านประสิทธิภาพ Performance แม้หลายรุ่นจะมีพลังงานไม่สูงเท่าปืนลมยุคปัจจุบัน แต่ความแม่นยำคือสิ่งที่รัสเซียทำได้ดีมาก ด้วยลำกล้องคุณภาพสูงแบบเกลียวตัดละเอียด ให้กลุ่มเป้าต่อเนื่องยิงซ้ำตรงเป้าแม้ระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร สายแข่งขันระดับนานาชาติยังยอมรับคุณภาพลำกล้องจากรัสเซียหลายรุ่น รุ่นสปริงเกอร์มีแรงถีบ recoil ที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนรุ่น พี ซี พี จะให้แรงยิงนิ่งและจัดกลุ่มดีเหมาะสำหรับการยิงเป้าและสะสม สุดท้ายนี้ขอสรุปว่าปืนลมรัสเซียคลาสสิกคือเสน่ห์แบบที่หาไม่ได้จากปืนลมสมัยใหม่ ความหนักความดิบความเป็นเหล็กทั้งกระบอกและความแม่นยำระดับตำนานทำให้หลายรุ่นกลายเป็นของสะสมที่มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี หากคุณชอบงานวินเทจที่มีเรื่องราว บอกเลยว่าปืนลมรัสเซียคือหนึ่งในที่สุดของวงการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม BIKERINSPIRE